เด็กไทยคว้าสองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดงและสี่ชมเชย ในการแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ สองพันสิบสอง ที่มาเลเซีย
ค่ะ
แล้วก็เดินทางกลับมาพร้อมด้วยความภาคภูมิใจรออยู่นะครับ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเขาร่วมกับ สถาบันพัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ คัดเลือกแล้วก็นำนักเรียนระดับประถมระดับมัธยม เป็นตัวแทนไปร่วมแข่งขันโอลิมปิกหุ่นยนต์ที่ชื่อว่าโร
World World Robot Olympiad สองพันสิบเอ็ด
เวิลด์
ค่ะ
นะฮะ เก้าถึงสิบสี่ พฤศจิกาที่ผ่านมาที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียส่งไป สามสิบ ทีม มีอยู่ สี่ ประเภทแข่งขัน และผลปรากฏว่าเด็กไทยเราคว้ารางวัลได้ถึง แปด รางวัล
สองทองหนึ่งเงินหนึ่งทองแดงสี่ชมเชยค่ะ
อ้าวต้องเอ่ยชื่อให้เป็นเกียรติซะหน่อย
อ่าประเภทหุ่นยนต์อัตโนมัติรุ่นไม่เกินอายุ สิบห้า ปีทีมหลังเขาโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิค่ะทีมนี้เหรียญทองนะคะที่คว้ามาแล้วก็ได้รับสองรางวัลชมเชยในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีประเภทการแข่งขันหุ่นยนต์ระดับมหาวิทยาลัยด้วยทีมอาลาดินจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่คว้าเหรียญทองมาได้เหมือนกันค่ะส่วนประเภทหุ่นยนต์เตะฟุตบอลโรงเรียนเซนคาเบรียลคว้ามาได้สองรางวัลนะคะก็คือเหรียญเงินกับเหรียญทองแดงส่วนทีมนักเรียนจากโรงเรียนโยธินบูรณะได้รับรางวัลชมเชยในประเภทเดียวกันนั่นก็คือหุ่นยนต์เตะฟุตบอลรวมไปถึงประเภทโครงงานความคิดสร้างสรรค์ด้วยปีนี้จัดแข่งขันในหัวข้อการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนกับหุ่นยนต์ไทยได้รับรางวัลชมเชยหนึ่งรางวัลนั่นก็คือโครงงานเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพของทีมเดอะวินเนอร์จากโรงเรียนไทยนิยมสงเคราะห์กรุงเทพมหานครค่ะ
นี่แหละฮะ นี่ ทีมชัยภูมิเนี่ยกลับไปหรือยัง อยากจะคุยเหลือเกินเนี่ย โดยเฉพาะน้องเด็กหญิงพัชรทันสุทธิชาติ หนึ่งในสมาชิกทีมหลังเขาอุ้ยตั้งชื่อทีม
โอ้ชื่อทีม
บอกนะฮะหลังได้รับเหรียญรางวัลเหรียญทองเนี่ยบอกว่าเธอเรียนรู้และเล่นและสนใจการแข่งหุ่นยนต์มาสองปี เพราะการแข่งขันมันท้าทายสนุกทำให้มีสมาธิแล้วก็นิ่งสร้างความมั่นใจ ปีที่ผ่านมาเนี่ยได้เหรียญทองแดงประเภทเดียวกันก็เลยกลับมาคิดค้นพัฒนาความสามารถ เอาข้อผิดพลาดมาปรับปรุงแก้ไข ที่สำคัญต้องหมั่นฝึกซ้อม นี่น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะฮะฟังเสียงน้องกันฮะ
รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ ที่ได้ทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ จังหวัดชัยภูมิ แล้วก็ทีมคุณครูโรงเรียน วงตระกูลค่ะ ผ่านเข้ารอบสุดท้ายตื่นเต้นมากค่ะ ได้ ได้แข่งขันกับประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งหุ่นเขาก็ชัวร์และดีมากค่ะ เวลาดี แต่เราดี แต่เวลาเราดีกว่า ก็ ไม่เสียแรงและหายเหนื่อยค่ะ ที่ได้รับรางวัลนี้มา เพราะว่าซ้อมมาทั้งปีทุ่มเทมาทั้งปีค่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชมฮะ
นี่เหรียญทองนะคะ
เหรียญทองเลยโอ้โหทีมหลังเขาชัยภูมิใช่ไหม
ทีมหลังเขาอืม ใช่โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลค่ะ
อ่ะ จาก